สวัสดีฮะท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดอีกแล้วในเกม Survivalcraft นะครับใน Dream City โอ้โห ดูเมืองของพี่อู๊ดสก่อน ใหญ่โตมโหฬารแล้ววันนี้ฝนตกด้วยเห็นไหมฮะตอนนี้เมืองเราจากจุดเล็กๆนะฮะตอนนี้กลายเป็นเมืองใหญ่แล้วนะฮะโอ้มีแปลงเกษตรอันนี้เป็นตลาดร่มหุบนะฮะตอนนี้ตลาดร่มหุบตลาดรถไฟนะเดี๋ยววันนี้เราจะขอมาสร้างรถไฟกันเลยดีกว่าไหม รถไฟขบวนที่ยาวๆมากเลยนะฮะรถไฟ กำลังเข้าสู่ตลาดร่มหุบด้วยนะฮะเดี๋ยวเราเอาร่มออกก่อนหุบพอดีนะรถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้ว หุบก่อนหุบก่อนหุบเป็นบางส่วนรถไฟเข้ามาที่ตลาดร่มหุบแล้วนะฮะท่านผู้ชมอ่ะใส่รถไฟเข้าไป รถไฟเข้าไปครับ นี่เอาผิดเลยผิดด้านไหมด้านไหนวะ ใช่ป่ะใช่ป่ะ โอเครถไฟด้านนี้แล้วกัน นี่นะฮะ รถไฟ ถูกป่ะถูกป่ะโอเคเนาะ งง ผิดเลย เดี๋ยวก่อนนะประมาณนี้ <laughs> ต้องกลับแบบนี้นะอึ๊บ รถไฟมาแล้วนะตอนนี้ เป็นขบวนที่ยาวมากๆเลย อึ๊บ สับไปสับมาแบบนี้นะฮะ อันนี้คือตลาดร่มหุบ ตลาดรถไฟ ก่อนฮะรถไฟ โอ้ขบวนนี้ ยาวนะยาวยาว ยาวพอสมควร โอ้โห <laughs> อันนี้เป็นตู้ขบวนรถไฟนะตอนนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้ อันนี้เป็นส่วนท้ายแล้วนะส่วนท้าย ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ นี่รถไฟเข้ามาแล้วท่านผู้ชมโอ้โห รถไฟมาพอดีเลย อ่ะ หุบร่มก่อน โอ้โห มีคนมารอถ่ายรูปด้วยนะฮะตอนนี้รถไฟกำลังมาแล้วก็คนมายืนถ่ายรูปด้วยมายืนถ่ายรูปหน่อยไหมนักท่องเที่ยวครับ เสื้อขาวเสื้อแดงเสื้ออะไรมายืนเต็มเลยตอนนี้ นี่ โอ้ตลาดร่มหุบเนี่ยเขาให้ถ่ายรูปได้แป๊บหนึ่งนะแล้วทำไมฝนถึงไม่หยุดตกวะ <laughs> โอเคฝนตก นี่ไงตลาดร่มหุบนะรถไฟกำลังเข้ามาพอดีนะผู้ชมฮะโอ้โห รถไฟขบวนยาวนะตอนนี้ เข้ามายังตลาดร่มหุบเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง นี่กำลังจะไปเมืองอื่นต่อนะตอนนี้นะฮะ นี่ อันนี้จะไปอีกเมืองหนึ่งนะฮะตอนนี้เป็นเส้นทางรถไฟ ที่เราจะขยายไป ต่อไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมฮะโอเคเดี๋ยวก่อนนะฮะ ตอนนี้เราได้สร้างรถไฟแล้ว เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ปึ๊บ ตลาดร่มหุบนะรถไฟเข้ามาแล้วให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันโดยด่วน ใครมาไม่ทันก็อด ถ่ายเลยนะฮะตอนนี้รถไฟจอดแป๊บหนึ่งนะฮะเพื่อให้ ประชาชนนักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปกันอ่ะเรามาดูของเก่าก่อนครั้งที่แล้วเราก็ได้สร้างนี่สวนเกษตรตามที่น้องๆขอมีน้องบางคนบอกว่าอยากให้สร้างสนามบินบางคนบอกว่าอยากให้สร้างอะไรนะสถานีตำรวจโอเค เดี๋ยวโอ้โหฝน หยุดตกพอดีเลยเห็นไหมไม่สวยเลยสวยภาพสวยขึ้นนะฮะเมื่อกี้ฝนตกเลยภาพไม่ค่อยสวย ไหม รถไฟมาแล้วสถานีรถไฟร่มหุบ รถไฟเข้ามาแล้วครับปูนปูนครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ